เพิ่นว่าเพิ่นยอมตัวเดียวนั่นบ่
ก็ตัวเดียวเลยถามมันเนี่ยสนุกเมื่อละพูด
อ่าโต
กับอัน อันนี้บ่นอมนี่นั่งอยู่หั่นน่ะ
อ่
ว่า
เป็นได้แล้วจังเมื่อถามรถเลยหั่นน่ะ
า
ผู้นี้ได้เว้าครับ
ผู้นี้ได้ว่าเราเทิงใจกันเด้
โอ้ โอ
โอ
เพราะงั้น
้
้
แต่เป็นกระแจรุ่นนี้เนาะ รุ่นหนึ่งแห้งตีบอกรุ่นหนึ่งนะ
เนาะ
เพราะว่าโอ้
เอ้าตู้จานมื้อคืนนี่ได้ให้ได้มีที่ทางว่าสิหนีอยู่บ่
บ่ได้เว้าว่าชินี
อืม
คือเบิ่งว่าตื่นมาเช้ามาก็นึ่งข้าวเนาะ
เออ
ปัดเฮือนปัดหยังเมียนนั่นเมียนี่ข้อยก็ บ่ได้ไหววางว่าโอ้เมียชินีเนาะ
อ่า
ธรรมดามันนั่นน่ะข้อยก็จับเอาขู่แล้วลงไปเอามะม่วงคงเอามะม่วงมาเฮ็ดมะม่วงแทนเมียนี่นะ
โอ้
ข้อยมาแต่พูดน่ะเด้กงม่วงก็ไกลเพียงอ่ะเด้
โดย
นี่ ก็ได้มะม่วงบ่มันงัวกินเบิดบางชิบไปหน่อยแล้วก็ขึ้นมาฮอดบ่เห็นแหละไปแหละ
อ่า อ่า
บัดนี้คว้าใช้กระแจก็บ่เห็นบัดนี้ กระแจบ่ใช่ถึงในตีนบ่ใช่ถึงคอ
ตุก
เอาเจ้าชวนไหนฉันเพื่อเอากระอันนี้กระแจนี่มาอันนั้นแนวตัดเหล็กนี่มาตัดกระแจนี่มันจะว่าจักชั่วโมง
อ๋อ
ตู้ก้อน
มันอย่าง
เจ้าใส่โซ่ไว้บ่เมียเจ้าน่ะบ่ เจ้าใส่โซ่ไว้ซะบ่
ใช้โชว์นะใช้โชว์รถจะว่าอย่างนี้โอ้ยธรรมชาติว่าเด้อันนี้ก็ดีไผมันบ่แม่นเป็นโทษ
โอ้ อ่า
คนโทษใครละบ่สิใช้โชว์
เมียเมียหนีแหละเอาโซ่มาล็อกรถตูดก้อนไว้ยันตูก้อนตาม้ทัน
เด้อเด้อ โอ โอ้แนวนั้นบ่
ลักเอากระแจลูกกระแจในมือเข้าใจบ่แหละนี่ย่านค่อยน้ำทันนี่
อ๋อ เด้อเด้อเด้อ
เอาเมื่อเบิดแล้วกระแจเหล้ากระเหล้านี่ก็สิได้ตัดได้ชีออกนี่
เขาวางแผนไว้แล้วบ่จัก
ฮะ
เนาะเขาวางแผนไว้แล้วบ่จัก
สงสัยสงสัย
เอาจะวางแผนจะวางหยังแล้วก็บ่ฮู้เนาะ
วางแผนไว้ดวงหน้าแล้วเบิ่งนี่
ของคนนั่นน่ะก็มันสิเฮ็ดนี่มันย่านค่อยมาแล้วได้กระแจรถนี่มันสินำมันทันบัดนี้
โอ้
โซ่ใหญ่พญายังตัดได้เนาะโซ่นะบักใหญ่เนาะยังตัดได้
มันก็บ่เฮ็ดตัวนี้น่ะ บ่ค่อยบ่ได้ตัดโชค่อยตัดพี่ค่อยตัดหน่วย
เขาบ่ได้ตัด เออตัดกระแจบ่
ลูกกระแจพี่
ตัดกระแจตีมาก่อนโซ่นะ
เอา จอก
โซ่บักใหญ่เนาะ
ห้องง่าย
อยู่น้ำเจ้าผู้ใด
เอารู้ได้นี่ค่อยบ่ได้กินได้ บ้านนี้ล่ะจังว่า
ก็เปิดไฟ
โทษจับได้บ่จับให้ได้กว่า หันนะหัน ไม่ได้เข้ามานะ โอ้บ้านนี้
แค่เนาะงัวจะประตูนี่
ๆอ๋อติด
ได้บ่จับเนาะเจ้าของได้นี่
ข้อคือบาท ข้อมันคือบาทนะ
ปิดแฟตบโนเปิดไฟปิดแฟต โอ้มันเกี่ยวอะไรประตู เรื่องดู แม่ประตูไหม
เฉพาะแบตเขายัง
คอบาทได้ฮะ
มันตื่นนะเนาะ
เอ๊ะกูจานไปแล้วบัดจับงัวครับ
ฮะมันพันกันอยู่กับไม้นะ
เจ้าเคยเห็นบ่ว่าแมงมีคนที่เก้าว่า
เก่าว่าแมงมี
นี่เด้นี่ชับนี่แหละนี่
อ๋อโต
น้อยใหญ่นี่ชับนี่ เบิ่งค่อยสิชบเบิ่ง
เออ
ชบเข้าเบิ่งลองเบิ่งซะก่อน
ก่อนนี่สิเอากลางคืนกลางเว้น เพราะว่าก็นอนอยู่ตลอด ข่อยพูดที่ทู่ข่อยสิเฮ็ดเพิ่นเบิ่งเอาจนเพิ่นยิงแขว
เอากู
ตาบ่
อาแล้ว
คนขี้เดียดอันคนขี้คุยนี่เด้
อันนี้
ได้บ่3 มื้ออันนี้บ่ฮอด2 อาทิตย์ช้ำนี่ไปแหละ
หมดมือนึงว่าจะ
ชูบ่ได้สังคมแก่หันดิ
เพิ่นที่ว่าเก่งแต่เก่งอันสาบ้านสาเมืองเว้ย
เจ้ามาเบิ่งหน่อยเนาะล่ะเอ้ยอย่าเจ้าค้านไปหั่นหรอก
ข้านก่อนก็สิพักก่อนเด้อ ไปพักผ่อนก่อน แล้วจะเอายกใหม่ก่อนสิว่าสิ
เอาเลย
อ๋อ
ของแท้เจอของแท้
ของ ของแท้สิขอพักผ่อนถ้าบ่ไหว
เฮิงมาได้เฮิงมาได้สิมาน่ะ
ให้ว่าให้ใจขึ้นอีก
ปากเลยนะ
เจ้าชูว่าให้ใจก็ขึ้นหลายเด้อ มันบ่แม่น120มัน320เดี๋ยวนี้มันขึ้นนั่น
320ขึ้น
อยู่
โห
บ่ได้เมื่อแล้ว
แน่
ข่อยก็รู้เจ้าอยู่กรุงเทพนี่แหละ มันจังสนุกรอรุ่นเจ้า
โอ้ยคันบ่
รุ่นมวย
บ่เมื่อละยาแล้วค่อยสิปิดโทรศัพท์เมียนแล้วบัดนี้ ยาแล้ว
มันบ่จริงเลยเนาะ
ยา
เครียดเลยบัดนี้
วัดชีแล้วอัน
เว้าให้ใจขึ้น
โอ้จะขึ้นแล้ว
วันนี้แหละผู้ชาวมาหาข่อยนั่นบัดนี้เว้ากับข่อยแต่นั่นแน่นี่แหละบัดนี้ละข่อยจะไปเอาแล้ว เขาว่าเจ้ามีแผ่นอยู่มีผู้ชาวอยู่ ข่อยบ่เอาเขาแล้วชื่อๆอันนี้ก็คือกันนั่นน่ะขวางคัดขวางเมียนคัดไปซังบ่อยากได้แหละก็บ่เอาสิมาวนไปซังของเราข่อยบัดอยากได้อีหลีเนาะหมู่เพิ่นเว้าลิ้นข่อยละบ่เว้าลิ้นนำหมู่เป็น
เอาตุจานผู้เพิ่นเมื่อมื้อเช้านี่น่ะเพิ่นว่าเพิ่นยอมตัวเดียวนั่นบ่
เออก็ตัวเดียวเลยถามมันจะเนี่ยสนุกเมื่อล่ะผู้
สนุกเมื่อไรเนาะ
ครับอัน
โต
อันนี้นี่บ่นอมนี่นี่นั่งอยู่หั่นน่ะ
ว่า
เป็นได้แล้วจังเมื่อถามรถเลยหั่นน่ะ
ผู้นี้ได้เว้ากับ
ผู้นี้ได้เว่าเราเทิงใจกันเด้
โอ้
โอ้
ของมันเฮาบ่จักนำเขาเนาะ
เพิ่นฮู้ภาษาเนาะ
มันบ่จักภาษาเนี่ยผู้นี้เว้าคักแล้วผู้นี้จักค่อยว่าเว้าตรงนี้ว่าเราเบอร์โทรก็มีอยู่นำข่อยนี่เบอร์เราน่ะหมู่เจ้าจะเว้านำก็เว้าได้ไหมยักไปจักแล้วเราว่าเมื่อฮอดบ้านนี่มื้อนี้เมื่อฮอดบ้านมื้อแล้วสิกลับมาทำงานอยู่สวรรค์เราอ่ะ
อ๋อ
เราเว้านะเว้านำผู้นั้นดอกอยากมาก็มามาก็อย่ามันยังน้ำมันบ่นี่นะ
โดย M150
บ่แล้วตัวนี้ไหม
M100
อันนี้ได้
แม่ลองเบิ่งโลดกินได้เป็นหยัง
จมมึงดู
เออโอ้ยบ่กินได้
ຢາດອງ ຢາດອງ.
ຂ້ອຍຢາກໄດ້ເຫຼົ້າອັນຂອງແທ້ຫັ້ນນະ ດຽວນີ້ກໍມາບອງຢາໃຫ້ຂ້ອຍນີ້.
ເຫຼົ້າໄວ້ ເຫຼົ້າໄວ້ ເຫຼົ້າຂອງແທ້.
ເອົາເຫຼົ້າຕົ້ມອັນນັ້ນນະ ຕົ້ມເຕົ້າ
ເຫຼົ້າຕົ້ມທຳມະດາເນາະ.
ມາໃຫ້ນະກວ່າ ໃຜມາເທື່ອໜ້າ.
ໄດ້ ໄດ້ ໄດ້.
ຈັກແກ້ວຈັກໃດ
ເຫຼົ້າຕົ້ມ.
ຢາກມາບອງຢານີ້ນະ.
ໂປ້ນີ້ກໍໄດ້ບໍ່ ຫຼືວ່າເອົາແບບລຸ້ນຕົ້ມເຂົ້າອັນນັ້ນໂລດ?
ເອົາອັນ ແປວ່າບໍ່ແມ່ນເອົາເຫຼົ້າອັນນັ້ນໃດ ເຫຼົ້າອັນຍົກໂປ້ຍົກຫຍັງຂ້ອຍບໍ່ຈັກໄດ້ນະ.
ບໍ່ນ້ອງ
ໄດ້ເຫຼົ້າເຂົ້າຕົ້ມເອົາຫັ້ນນະ.
ເຫຼົ້າເຂົ້າຕົ້ມເອົາ.
ເອີ ຄືຢູ່ບ້ານນັ້ນ
ແບບເຂົາເອີ້ນຫຍັງ
ພີນເໜືອນີ້
ແບບເຫຼົ້າຂາວມົງຄົງວ່າຫຍັງ.
ເອີ ບໍ່ເອົາແນວນັ້ນ ເຫຼົ້າຂາວ.
ເຈົ້າກໍປານນັ້ນຕິທຸກຄົນ. ເຈົ້າກໍປານນັ້ນເນາະ.
ແມ່ນພໍ່ໃຫຍ່ເວົ້າກ່ອນເລີຍ ຜູ້ຍິງເລີຍເວົ້າກ່ອນ. ພໍ່ໃຫຍ່ຫາກໍເວົ້ານຳຫຼັງເນາະ ເນາະ.
ຕອນເວັນກໍຊວນນອນບໍ່ລະເວົ້ານະ?
ວ່າໃຜຊິຢູ່ໄດ້ ວ່າກາງເວັນກໍຊວນນອນວ່າ.
ຂ້ອຍເວົ້າຈັ່ງຊີ້ ຂ້ອຍວ່າເຈົ້ານັ້ນຢູ່ນຳກັນກັບຂ້ອຍນີ້ ແຕ່ວ່າມື້ໃດກໍຂ້ອຍແຕ່ງຂ້ອຍແປງແລ້ວ ເປັນລູກເປັນເມຍຂ້ອຍແລ້ວ ແຕ່ວ່າເລື່ອງຫຼິ້ນເລື່ອງກິນນີ້ ສັງຄອກສັງຄົມນີ້ມັນທຳມະດາແຕ່ລະຄົນ.
ແນວມັນ
ຄືເຈົ້າແຫຼະເອົາຜົວກໍໄດ້ສອງລູກເລີຍ ຄັນວ່າເຈົ້າບໍ່ໄດ້ຢູ່ໄດ້ກິນນຳກັນ ມັນກໍບໍ່ໄດ້ດອກ. ຂ້ອຍເຄີຍເຫັນຢູ່ແຖວບ້ານຂ້ອຍນີ້ ຫຼືວ່າບ້ານເຈົ້າເຄີຍມີບໍ່ ຄົນບໍ່ມີຜົວໄດ້ລູກນັ້ນ. ແລ້ວມັນ ຄັນຊິເວົ້າແລ້ວເຈົ້ານະ ຂ້ອຍແຕ່ງແປງແລ້ວໃດ ຂ້ອຍຢາກຍາມໃດ ຂ້ອຍນັ້ນໆຍາມໃດ ຂ້ອຍກໍເຮັດ ບໍ່ໄດ້ຄາໄດ້ວ່າກາງຄືນກາງເວັນໃດ ຄືກັນລາວວ່າຕະບິດເນາະ ບໍ່ໄດ້ຄາກາງເວັນກາງຄືນ ລາວເອງນະຊວນ.
ໂດຍ.
ຄັນເຮົາບໍ່ນັ້ນ ບັດມາຫິມາຊີ້ເຮົາຢູ່ຫັ້ນນາ ແລ້ວເຮົາກໍເຮັດ ບັດນີ້ບັດເຮັດໄປແລ້ວແມ່ນບໍ່ ບັດມາຕິເຮົາຈັ່ງຊັ້ນຈັ່ງຊີ້. ຫັ້ນເດ້ ບໍ່ມັນເປັນ ເຮົາເວົ້າລູກດຽວໂລດໄດ໋ນີ້.
ໂດຍ.
ຄັນຊິເມືອນີ້ກໍບໍ່ໄດ້ຜິດບໍ່ໄດ້ເລວກັນ ຮ້າຍລູກດຽວນັ້ນ ແນວດຽວນັ້ນ ຮ້າຍເຮົານັ້ນ. ຄືນນີ້ນະ ເວົ້າຂໍອະນຸຍາດນະເນາະ.
ໂດຍ.
ນອນເປັນຫຼັງມາໃສ່ ເຮົາກະດຶງມາແມ່ນບໍ່ ດຶງມາ ແທງທູດໄປເສື້ອບັກຍາວໆໜຶ່ງ ຈົນຕົກເສື້ອ. ເຮົາແລ້ວເຮົາລຸກມາແລ້ວເຮົານັ່ງ ບັດນີ້ເຮົາປິດພັດລົມເຮົາມ້ຽນນະ ເອີຍ ເປີດນະ ພັດລົມແຮງຮ້ອນນີ້. ເປີດນະ ຂອງຄົນລາວເທິງເນາະ ເປີດ ເປີດນະ ຂ້ອຍຮ້ອນໄດ໋. ເຮົາກໍເປີດ ບັດນີ້ເປີດແລ້ວນີ້ ເຈົ້ານອນ ນອນເຈົ້ານັ້ນ ຂ້ອຍຊິຂຶ້ນນີ້ ເຮົາກໍນອນເນາະ ຂຶ້ນບັດນີ້ ຂຶ້ນເຮັດເຮົານະເມຍ
ໂຍ ເພິ່ນຂຶ້ນ
ມັນຍິງຂຶ້ນນັ້ນ ຂ້ອຍຊິເຮັດໃຫ້ມັນແລ້ວນີ້.
ໂດຍ.
ຂ້ອຍເຮັດນີ້ ເຈົ້າຂຶ້ນຮອດຂ້ອຍໂລດ.
ອໍ
ຂ້ອຍເຮັດຄັກໄດ໋. ເຮົາກໍບໍ່ປາກ ເຖິງເຮັດເຖິງເວົ້າກັບເຮົານະ ເຮົາກໍບໍ່ປາກດອກ ຈົນມັນຢ່າພຸ້ນແຫຼະ ມັນຢ່າແລ້ວ. ວັນນີ້ຂ້ອຍເຮັດຜູ້ດຽວນີ້ໄດ໋ ຂ້ອຍມາເຮັດໄດ້ ມື້ເຊົ້າຂ້ອຍມາເຮັດອີກໄດ໋. ມື້ເຊົ້າແລ້ວ ເຮົາຄວ້າໃສ່ອີກ ລອງຢາກລອງເບິ່ງນຳມັນວ່າມາເຮັດມື້ເຊົ້ານັ້ນ ມັນປຶບປັບລຸກໄປໜຶ້ງເຂົ້າໂລດ ແຕ່ 4 ໂມງພຸ້ນ ໜຶ້ງເຂົ້າສຸກແລ້ວມັນກໍມາຈັບໂທລະສັບ ມັນກໍຟັງເພງຟັງຫຍັງເຊີຍຢູ່.
แจ้งมาจักหน่อยมันก็เกลือไก่ คือกันกับมันสิบ่หนีไปใช่มาให้เฮาล่าใจมันน่ะ
แสดงว่าคืนนี้ได้เทื่อเดียว
โดย
คือเดียว
อ๋อ
บ้านนี้แล้วก็
เดี๋ยวก็เข้าเฮ็ดให้ครับ
เกลือไก่ยาแล้วมันก็เข้าไปแล้วมันก็ เอาอันทงกระแป้งน้ำแดงมามันก็ทาเครื่องสำอางมาทาหน้าทาตามันแหละ
เป็นผู้ชายว่ะ
บัดนี้ล่ะเฮาก็ มันของมันเห็นมันอันนั้นน่ะมันก็ว่ามันสิบ่ไปใช้แล้วเนาะ ก็จับเอาคู่ลงไปเก็บมะม่วงมันนี่เก็บมะม่วงกกนั่นกกนั่นแหละ มามันเมื่อแล้ว เอาแล้ว จักมันเผาจักมันนะคือบางชิ้นมันเลยยังปะอยู่หั่นเด็กพินหั่น คือบางหันละ คันมันบ่อ่อนมันบ่เผามันบ่พาดอกชิ้นน่ะ
ยันว่าปะให้พ่อใหญ่เบิ่งว่าเขาคิดฮอดเมียก็เบิ่งกิน
โดย ปาสินไว้ให้
โอ
นี่แหละ
เบิ่ง้บ่
ย เจ้าไปคิดแน่นอน
ยันว่าคือเพิ่นว่าย่าเพิ่นว่าคือบ่เห็นหน้าเห็นหลังคาก็พออยู่เพิ่นว่าเนาะนี่ก็เปรียบเนาะบ่เห็นโตเห็นสิ้นก็พอเนาะ
แม่นแม่น แม่น
คอยบ่คิดปานนั้นดอก
ยันเราคิดจังซั่นน่ะนะ
คนอย่างข่อยนี่เช้า
โดย เอาบ่ได้คิดสิตามบ่ทุกคนบ่ได้คิดสิเมื่อตามบ่
พูด
อย่าคนนี้เราบ่ตาม
ขอโทษใช่พุ่นบ่แม่นอันนิดหน่อยตำรวจพันโทพุ่นขอโทษใช่นั่น
โอ้ โอ้มี
เราติดตามมาแรงนี่เราก็ฮู้จักว่าเมื่อแล้วเราก็โทรมาบอกข่อย
โอ้มีแต่โทรแจ้งทั้งนั้นบ่
แจ้งเบิดแล้ว
อ๋อ
พ่อลามข่อยก็บอกแล้วแม่เฒ่าข่อยก็บอกแล้ว แม่เฒ่านั่นยังแต่แม่เฒ่าว่าเอ้ยมันฮอดแล้วข่อยสิมาชงลูกเอ้ยว่า มันมาฮอดวันนี้มื้ออื่นข่อยก็มาชงว่า
โอ้
มันปิ้นหูขี้ใช่แม่มันนั่นมันไปสิไปย่านแม่มันนั่น
โดย
อ้าวโอ้ยเช้า มันว่าชื่อๆดอกอันว่าเมื่อนี้ฮอดบ้านมันมื้ออื่นมันสิมา สวัสดิ์นะ ค่อยพังเบิดแล้วอันผู้บ่าวมันมีพอแห้งมันหักมาจำค่อยชื่อๆอย่าหัวมัน
ลูกเขาก็มานำบ่มาอยู่นำตัวก่อนนะลูกก็มานำกันบ่
มาแต่มือมานำแม่เฒ่า
โอ้แล้วก็เมื่อบ่
แม่เฒ่ามาแล้วแม่เฒ่ามาแล้วมานำแม่เฒ่าอันนั้น
โอ้แล้วก็เมื่อนำกัน
แม่เฒ่าเมื่อมันก็เมื่อนำแม่เฒ่า มาเพียงนั่น
บ่อยากเชื่อเนาะเฮาก็บ่อยากเชื่อคือกันเด้
คันว่า
คันบ่ได้ยินเพิ่นเว้านะ
แม่น
อันนั้นนั่น คันว่าแต่งซะก่อนนะมันค่อยคันค่อยเชียร์เงินค่าแต่งค่าหยังมันสิเมื่อมันสิยากตัวนี้มันเมื่อก่อนได้อันนี้ได้
โดย
มันเมื่อก่อนนั่นแต่งนี่เด้ของว่าวันที่5นี่ให้ไปเชียร์ ค่าแต่งเด้ มันเมื่อก่อนแล้วบัดนี้มันคงเว้ากันเลยกับพ่อบ้านกับอันพี่ชังนั่น อย่ามันให้มันเมื่อซะ ก็ดีอยู่มันเมื่อก่อนคันไปแต่งซะก่อนมันก็สิหกอีกมันสิได้เมื่อเว้าเอาเงินอันนี้ก็บ่แม่นน้อยอีก เช้าเสียบ่ได้หลายดอกเช้าไปล้านซื่อ
ต้อง
โอ้เบิดกับเมียคนนี้บ่ ประมาณ20 ปลายเนาะ
20 ปลายล้าน
เดี๋ยวจะเข้าชามชิปพุ่นละไล่ถึงนั่นถึงนี่นั่น
อืม
ไม่น้อยหรอก ກັບໄປໄລ່ອັນ ຄັນຂ້ອຍບໍ່ເຫັນທອງນີ້ ມັນກໍຫຼາຍເຕີບແລ້ວ 100 ປາຍລ້ານພຸ້ນແຫຼະ.
ທອງນະເຫັນຢູ່ບໍ່ຕູ້ຈານ?
ບໍ່ໄດ້ເຫັນ ນີ້ບໍ່ທັນຫາເບິ່ງຄັກໆ.
ຄຸ້ມຄ່າຢູ່ບໍ່ ເບິດເກືອບ 30 ລ້ານນະ ໄດ້ຢູ່ນຳເຂົາ.
ໄປເວົ້ານັ້ນນະ 8 ມື້ ເຈົ້າຊິເຊີງຈຳໄດ້ແຫຼະບໍ ຂ້ອຍຢາກຖາມເຈົ້ານະ ແຕ່ໂຊກເບິດມື້ເບິດຄືນກໍຍັງບໍ່ ມັນບໍ່ໄດ້ຄຸ້ມຄ່າເນາະ. ເວົ້ານຳບໍ່ເວົ້າ.
8 ມື້.
8 ມື້.
ທົນໄດ້ແຕ່ 8 ມື້ ເອົ້າ.
ກໍຄືເບິ່ງຫັ້ນແຫຼະ.
8 ມື້.
8 ມື້ເບິດ 20 ປາຍລ້ານເນາະ.
ກໍຄືເບິ່ງຫັ້ນແຫຼະ.
ໄປຫານມາຮອດພຸ້ນເນາະພໍ່ໃຫຍ່.
ເພິ່ນມາຫົກຕົວນີ້ແຫຼະ ຫົກແຮງແຫຼະນີ້ ມຶງຮູ້ນີ້ ຢ້ານຂ້ອຍນຳນີ້ ເອົາໄປໂລດ ລູກກະຈອກກະແຈຂ້ອຍ ໄປເຮັດແນວໃດ? ກໍໂຕ ກະແຈເລົ້າກໍເອົາໄປ ກະແຈເຮືອນນັ້ນກໍເອົາໄປ ກະແຈເຮືອນນີ້ກໍເອົາໄປ ກະແຈລົດອີກ ກະແຈຕູ້ອີກ. ກະແຈຕູ້ນີ້ຈັກເທົ່າໃດໜ່ວຍ ມັນເອົາໄປເບິດ.
ເພາະມັນຢູ່ພວງດຽວກັນເນາະ ຕູ້ຈານເນາະ.
ມັນຢູ່ໃນບ່ອນດຽວກັນໂລດ. ມັນບໍ່ ມັນສອງບ່ອນ ໂຕໜຶ່ງກໍໃຊ້ບ່ອນໜຶ່ງ ຫາກມັນເອົາໄປເບິດເຖິງສອງພວງນັ້ນ.
ໂອ້
ຕູ້ນັ້ນກໍໄຂບໍ່ໄດ້ບາດນີ້ນະ ເຫັນໄດ້ຊັ້ນ ເອົາໄປເບິດແລ້ວ. ແລ້ວບາດນີ້ຈະປະຊາດເຮັດກັບຂ້ອຍຄັກຈັ່ງວ່າ ເມຍຜູ້ນີ້ມາຜ່ານຂ້ອຍ ຜ່ານເບິດ.
ເຈົ້າບໍ່ຄິດວ່າເຂົາຊິກັບມາແບບ
ໂອ້ຍ ພາຊິຜ່າຫົວມັນ.
ກັບມາເອົາຂອງນຳຫຼັງຫັ້ນນະ ເວລາເຈົ້າບໍ່ຢູ່ຫັ້ນນະ.
ຈັກແຫຼະ ຄັນມາກະແຈຢູ່ນຳມັນນັ້ນ
ໂອ້
ກໍບໍ່ໄດ້ອີກບາດນີ້ ກະແຈມັນເອົາ ຄ່ອຍກໍຊື້ໜ່ວຍໃໝ່ອີກມາໃສ່.
ແມ່ນແຫຼະ.
ມັນເອົາໄປເບິດແຫຼະ.
ອໍ
ທຸກກ້ອນກໍຕ້ອງປ່ຽນໜ່ວຍໃໝ່.
ເຮັດໄດ້ຊັ້ນ ກໍຊື້ໜ່ວຍໃໝ່ເບິດແລ້ວນີ້ ມັນຈັກໜ່ວຍ ໜຶ່ງນີ້ ສອງ ສາມນີ້ ສີ່ອີກນີ້ ສີ່ໜ່ວຍລົດນີ້ແຫຼະນີ້.
ໂດຍ.
ຂ້ອຍຈະວ່າ ປູ້ ອີນາຍອັນນີ້ເຮັດຂ້ອຍຄັກ.
ເພິ່ນຊື່ຈັ່ງໃດ?
ໂທດອັນນີ້ກໍຕິດອັນນີ້.
ອາຈານ ເພິ່ນຊື່ຈັ່ງໃດຜູ້ເມືອນີ້?
ທອງ.
ຊື່ທອງ.
ນາງທອງ.
ອໍ ນາງທອງ.
ນາງທອງ.
ບໍ່ແມ່ນຜູ້ອື່ນດອກ ນາງທອງອັນນີ້ນະ.
ນາງທອງ ນາງວັນທອງ.
ນາງທອງຄຳບໍ່?
ຍັງບໍ່ທັນໄດ້ອອກກ້ອງຊ້ຳເນາະ ຕຸຈານເນາະ.
ເພິ່ນບໍ່ເອົາກ້ອງຊ້ຳ.
ທອງວັນທອງ.
ມັນບັດຊິໃຫ້ເຈົ້າອອກ
ນາງວັນທອງ.
ມັນລີ້ຢູ່ເທິງພຸ້ນ ລີ້ນອນພິກຄວ່ຳພິກຫງາຍຢູ່.
ເຂົາບໍ່ກ້າອອກບໍ່ ຫຼືແນວໃດ?
ປັດ ເອົ້າ ຂອງມັນ ມັນຊິກະບໍ່ຢູ່ແຫຼະ ຜູ້ໃດເຫັນໜ້າມັນແຫຼະ. ມັນອອກຄືກັນ.
ຢ້ານແມ່ນ
ຢ້ານຄົນເຫັນເນາະ ຢ້ານຄົນຮູ້ຈັກຫຼາຍເນາະ.
ຊິເວົ້າອັນນັ້ນໄປຊັ້ນ ຂ້ອຍຮູ້ຈັກເບິດແລ້ວແຫຼະ. ຢ່າມັນເລີຍ.
ຄົນທີເທົ່າໃດຕູ້ກ້ອນ ເມຍຄົນນີ້ນະ? ນາງວັນທອງນະ ຄົນທີເທົ່າໃດແລ້ວ?
ທີ 15.
ທີ 15.
ໂຕ 15 ນາງວັນທອງ.
15 16 ບໍ່?
ວັນທີ 16.
ຢ່າມັນ ເມືອແລ້ວກໍເອົາໃໝ່
16 ຕ້ອງມາຢູ່ແນ່ນອນ. ບໍ່ໃຫ້ກາຍ.
ເຈົ້າຍັງເອົາບໍ່ໄດ້ໃດ ມັນບໍ່ທັນໄດ້ເລີກກັນເດັດຂາດເດ້. ແມ່ເຂົາຍັງຊິມາສົ່ງຢູ່ບໍ່ແມ່ນຕິ?
ผมมันสิฆ่าแน่นั่นดอกเบาเล่าเอ้ย
สิโทรหาเมียบ่บัดนี้
บ่โทรหาหลานข่อย
โทรหาเมียมึงดูหาตามมึงดูว่าเขาอยู่ไสเดี๋ยวนี้
โทรนะแม่ข่อยสิบอกเบอร์มันเอาโทรศัพท์จากโทร โทรโลด สิโทรบอกข่อยจะบอก
มันโทรบ่ได้เขาถ่ายคลิป
ฮะ โทรใช้หลานข่อยให้เขาฝากเงินมาให้นี่ แต่ว่ามันค่าอยู่นี่ค่าน้ำเมียนี่
นางวันทองสองใจ
เอาผู้นี้บัดแห้งเว้าแจ้ง
เจอนางวันทองเนาะ
เป็นยังไงล่ะคุณแพนเจอนางวันทองมันยังไดอยู่กันบ่
อัน
ฮะ
เข้าตำราเลยบัดนี้
อัดบังๆเนี่ยผู้อื่นน่ะผู้นี้คักปานหยังผู้นี้น่ะ
ผู้อื่นเมื่อนี่บ่ได้เว้าเนาะตุจานเนาะ
เว้าฮอดให้หมู่พังโลด
แปลกเนาะคนนี่เจ้าคือบ่คิดฮอดเจ้าคือบ่จะได้เขาแบบไปแล้วก็ไปบ่ได้คิดสิไต่สิตามแน่นี่
ยังบ่ทันได้ผูกพันบ่หาสิมาเนาะ
หรือมันยังใหม่บ่มันฮักกันอยู่นำกันบ่ มันบ่โดนบ่
ไม่ก็ตามเก่าก็ตาม100 ปีก็ตามมันดอกข่อยบ่ได้ห่วงพวกมัน เรื่องเมียนี่
เมียนี่คือแบบ ว่าไปก็คือไปเลยนะตันหางไปเลย
ไปเฉย
บัดเมียพูนที่ว่าอยู่ สารวัตรน่ะคือว่ากะวนกะวายไปไต่ไปตามเขา
มีผู้เดียวอันนั้นแหละ
แล้ว
แต่ข่อยนำนี่
บัดผู้นี้บัดบ่นำ
นำไปยัง
บ่นำเลย
โอ้ ไผเด็ดกว่ากันสองคนน่ะทุกคนเอาก็สิถามเจ้าจะจังบ่นำผู้นี้
เด็ดหนังเนี่ยผู้ใดกับผู้ใด
นี่อันนี้แหละผู้เมียน้อยอยู่สารวัตรน่ะเด้
โอ้ยเว้ามันบางคนบ่คือกันใด แนวมันคิดฮอดข่อยจังคิดฮอด
ๆทุกก้อนจน
เขาบ่ได้ผู้ย่ำผู้ยีกับข่อยใดอันนั้น
ความเด็ด
กินข้าวได้เลยนะเชื่อกันด้วย
จักโทรหาผู้ใดเขาฮอบ่ฮักเพิ่น
หลานข่อย
เอออยู่ไสนี่ร้านอยู่ไส
อยู่ภาคใต้พุ่น
โดยฝนตกบ่มีสัญญาณบ่ หากติดได้จะโทรไปน่ะติดได้
เขาอยู่ในไสนี่เขาบ่ฮัก
เขาเฮ็ดเวียกอยู่จัก
พี่น้องเอ้ยสิได้จบคลิปส่ำนี้แหละเนาะ บ่น่าเชื่อได้อยู่บ่ได้เนาะตัวเดียวนั่น เนาะ
พิลึกอีหลีเนาะ
โพดโพ